เราก็ต้องร้องอุ๊ยกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีให้กับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรชื่อดังและผู้ประกาศข่าวคนดัง ล่าสุดหนุ่มกรรชัยของเราก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังนะคะ คว้ารางวัลผู้ประกาศข่าวฝ่ายชายยอดเยี่ยม นาฏราชครั้งที่ สิบห้า โดยเจ้าตัวเผยความรู้สึกผ่าน เฟซบุ๊ก โพสต์ มีใจความว่าโอ๊ยตื่นเต้นขอบคุณพี่ๆน้องๆ สื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับ ที่โหวตให้ผมได้รับรางวัลนาฏราชครั้งที่ สิบห้า สาขาผู้ประกาศข่าวฝ่ายชายยอดเยี่ยม ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้รางวัลนี้ในเวทีนี้มันโคตรฝันเลย และต้องขอบคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมตลอดมานะครับ ที่สำคัญขอบคุณช่องสามที่ให้โอกาสผมได้อ่านข่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ด้วยครับ ขอบคุณจากใจจริงๆครับ เราก็ขอแสดงความยินดีให้กับคุณหนุ่มกรรชัยของเราด้วยนะคะ ถือว่าเหมาะสมมากๆเลยนะคะสำหรับรางวัลนี้ เพราะนอกจากรายการโหนกระแสที่เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนแล้ว งานเบื้องหลังพี่หนุ่มก็ยังได้ช่วยเหลือประชาชนที่ด้อยโอกาสอีกหลายคนนะคะ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ สวัสดีค่ะ